วรกรรมที่สามทรชนเนี่ยไปแอบเอาขโมยระฆังทองที่ชาวบ้านเขาฟูมฟักแล้วก็ร่วมกันคิดกันสร้างขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับรู้ตัวแล้วนะครับรู้ตัวแล้วนะครับฟังกัน เรื่องระฆัง
ผลกรรมเนี่ยนะฮะ ต่อมาไม่นานนะฮะ ผลกรรมเนี่ยน่าจะสัมฤทธิ์ผลนะคือคำสาปแช่งของชาวบ้าน ต่อมาไม่นานมันก็เหมือนจะเขาเรียกว่าอะไร เหมือนฟ้ามีตาอะไรเงี้ยนะหรือเหมือนประตูนรกเปิด อาญาสวรรค์เริ่มทำงานแล้วอะไรเงี้ยนะ ทำให้คนสามคนเนี่ยนะฮะต้องมีอันเป็นไปตามคำสาปแช่ง คนแรกเนี่ยน่าจะ มีอันเป็นไปด้วยสาเหตุที่เขาเรียกว่าสาเหตุแปลกๆนะหาที่มาที่ไปไม่ได้อยู่ๆก็ ไปซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะ ตายซะอย่างนั้นไม่มีสาเหตุเลยอยู่ๆก็นอนตายอะไรเงี้ยหรือว่าตายด้วยสาเหตุแปลกๆที่ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าตายด้วยสาเหตุอะไร ในขณะที่ตัวเองมีอยู่มีกินนะเพราะว่าได้เงินมาจากการขายระฆังทอง อยู่ๆมีอันเป็นไปตายไปด้วยตายเขาเรียกตายปริศนาอะไรเงี้ยชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร แล้วต่อมารายที่สองก็ตามมา รายที่สองเนี่ยนะที่เอาเป็นคนเอาไปเนี่ย คนเอาไปนี่ร่วมก่อการมีสามคน คนแรกตายไปแล้วนะตายด้วยสาเหตุแปลกๆตายแบบพิสดารว่างั้น ต่อมารายที่สองก็ตายตามไปติดๆนะ อาการที่ตายเนี่ยก็น่าจะเขาเรียกว่าสุดแสนจะทรมานอะไรเงี้ย มันทำให้ คนที่เอาไปสามคนตายไปแล้วสองคน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยคำต้องเรียกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะ คนที่ก่อการคนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ ต้องเรียกว่ายังมีชีวิต เหลือคนที่ก่อเวรก่อกรรมในสามคนนั้นหลงเหลือมาอยู่นะในปัจจุบันเหลืออยู่คนหนึ่งนะ คือคนที่หลงเหลืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร นะนรกก็ไม่ต้องการอะไรเงี้ย นะเมื่อนรกไม่ต้องการเนี่ย นรกก็อาจจะอยากจะให้ไอ้คนชั่วคนนี้น่าจะให้มันหายใจอยู่บนโลกนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยนะต้องการให้เขาเรียกว่าเวรกรรมสาปส่งไปถึงลูกถึงหลานอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ ทำให้ครอบครัวมันวิบัติมันชิบหายอะไรต่างไปตามคำสาปแช่งของชาวบ้าน ซึ่ง ความเป็นมาเป็นไปของบุคคลที่เหลืออยู่เนี่ยคนเนี้ย ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ ไอ้คนที่เหลือเนี่ยนะคนที่เหลือไอ้ที่ทำชั่วสามคนเนี่ยไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยนะ เอาไปเอามาแล้วเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไร คนเนี้ยเขามีบุตรธิดาอยู่ห้าคนนะฮะ คนเนี้ยคนที่เหลืออยู่เนี่ยมีบุตรธิดาอยู่ห้าคนเนี่ย ไอ้บุตรธิดาห้าคนเนี่ยนะก็ได้รับอานิสงส์จากการขโมยระฆังทองเนี่ยนะเงินที่ได้จากการขายระฆังทองไปเนี่ยนะไอ้คนเนี้ยนะฮะคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็เอามาหล่อเลี้ยงบุตรธิดาห้าคนเนี่ยนะ ซึ่งผลแห่งบาปกรรมที่ไปขโมยระฆังทองไปเนี่ยนะ ประกอบกับคำสาปแช่งของชาวบ้าน นะเหมือนบาปกินหัวเขานะ บาปยังคงกินหัวเขาอยู่ตลอดเวลานะจะตายนรกก็ไม่เปิดนะจะทำอะไรก็ไม่ไปไหนสักทีนะปล่อยให้มีชีวิตอยู่นะแล้วก็มองดูลูกของตัวเองนะต้องประสบวิบากกรรมนะเป็นเวรเป็นกรรมโดยแท้นะเพราะว่าตัวเองนะมีบุตรอยู่ห้าคน ซึ่งผลแห่งกรรมที่ทำไปในการเอาระฆังทองนี่ไปขายเนี่ย นะประกอบกับคำสาปแช่งเนี่ย ทำให้ลูกสาวคนแรกของ คนเนี้ยนะ เขาเรียกว่าลูกสาวคนแรกนะฮะอันนี้ไม่บอกชื่อนะเพราะไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าเป็นลูกสาวคนแรกของคนที่เอาระฆังทองนี่ไปนะที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย ลูกสาวคนแรกปรากฏว่ามีคดีความครับตอนนี้นะมีคดีความ คดีความที่มีอยู่เนี่ยเป็นคดีความที่เขาเรียกว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากสามีอันเป็นที่รักไปกระทำลงกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้เขาตายอะไรเงี้ย แล้วก็ ภรรยาที่เป็นลูกของนายคนนี้ที่เอาระฆังทองไปเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ของคดีความที่ผัวตัวเองเนี่ยไปก่อมาเนี่ยด้วย ซึ่งคดีนี้มันเป็นคดีที่มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนในสมัยนี้ด้วย พอเป็นคดีนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมี ชาวบ้านมีภาครัฐมีประชาชนต่างหลั่งไหลให้ความสนใจมาติดตามคดีเนี้ยอะไรเงี้ยทำให้ลูกสาวของคนที่เอาระฆังทองไปคนเนี้ยนะฮะมีชื่อเสียงขึ้นมาไปด้วยอะไรเงี้ย แต่เป็นชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีนะ เพราะว่าด้วยอิทธิฤทธิ์ของระฆังใบเนี้ยที่ทำให้ชื่อเสียงกระจรกระจายไกลนะถ้าเกิดว่าคุณไปทำความดีเนี่ยระฆังใบเนี้ยก็อาจจะทำให้ชื่อเสียงคุณกระจรกระจายไกลแล้วก็มีมรรคมีผลที่ดีกับชีวิตไงแต่คุณไปลักระฆังทองใบเนี้ยเอาไปขายใช่ไหมทำให้ความกังวานของระฆังใบเนี้ยจึงเป็นการกังวานในทางลบ ให้กับครอบครัวของคนที่เอาไป สืบเนื่องไปหาลูกหาหลานหาเหลนอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะให้มีรับผลกรรมในการ มีชื่อเสียงในทางลบเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
มีชื่อเสียงในทางลบไม่พอเนี่ยติดร่างแหไปกับสามีด้วยนะฮะนะเพราะว่าทางกับคนนี้นี่มีคดีติดตัวไปด้วยนะ
โอเคโอเคแป๊บนึง ป้าดูดิ
นะฮะผลสืบเนื่องของการลักระฆังเนี่ยนะทำให้ชื่อเสียง
ป้าดูดิ
ในทางลบ
เชื่อใกล้น้ำมาป้ามา
เกิดขึ้นกับบุตรธิดาของนายคนนี้ทันทีคนแรกนี่เจอไปเลยส่วนลูกสาวคนที่สองเนี่ยนะ
เชื่อแล้วนะ
ของนายที่เอาระฆังทองไปนะฮะก็ ถามว่าเป็นแบบไหนลูกสาวคนที่สองก็มีคดีความเหมือนกันนะฮะ แต่ลูกสาวคนที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้โดนกล่าวหานะ ในสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นโจทก์อะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นคนที่มีคดีความเหมือนกันคดีความที่เขาเรียกว่าเป็นคดีความที่เกี่ยวกับ
โอเค อ่ะ
ลูกสาวของตัวเองอะไรเงี้ย
แกะไม่ได้ว่ะ
สุดท้ายแล้วลูกสาวของตัวเองก็ตาย
เจ๊จะ
แล้วเป็นคดีความ
ทำอะไรเนี่ย
ขึ้นมา
คืออะไร
ก็ไม่รู้ว่าใครทำนะให้ตายอะไรเงี้ยนะก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาลูกสาวคนที่สองเนี่ยก็ประสบวิบากกรรมต่างๆนานาในชีวิตนะทั้งลูกสาวตายนะเนรเทศผัวออกจากบ้านก็มีตอนนี้นะบ้านแตกสาแหรกขาด นะ
อ๋อเกี่ยวกับเกียบ
หลายเรื่องหลายราวที่ไม่ดีเนี่ยในที่มันเป็นผลสืบเนื่องจากการที่พ่อตัวเองไปลักระฆังทองเนี่ยนะก็ปรากฏขึ้นกับชีวิตของตัวเองนะ อันนี้คือลูกสาวคนที่สองนะประสบชะตากรรมนะแล้วมีชื่อเสียงกระจรกระจายไปนะไปตามระฆังเหมือนกันนะแต่ก็เป็นชื่อเสียงในทางที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นชื่อเสียงทางด้าน ในทางลบเหมือนกัน ในทางลบเหมือนกัน ตอนนี้ก็น่าจะประสบปัญหาเยอะแยะมากมายก่ายกองในชีวิตไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตอะไรเงี้ย รุมเร้าซะเหลือเกินอะไรเงี้ย นี่คือชะตากรรมของลูกสาวคนที่สองที่จะต้องมารับบาปเคราะห์ไปกับพ่อที่ไปขโมยระฆังทอง
เฮ้ยนี่ไง อ่า
ลูกสาว คนที่สามเนี่ยนะฮะก็
นี่อะไรเนี่ย
ลูกสาวคนที่สามเนี่ยก็ มีชื่อเสียงเหมือนกันนะฮะเพราะว่าแต่ละคนที่อยู่ในครอบครัวนี่มีชื่อเสียงทุกคนเลยทุกคนต่างรู้จักกันหมดนะฮะเปิดช่องยูทูบเบอร์กันแทบทุกคนอะไรเงี้ยนะฮะ
จับได้ไหม
วันๆก็ไม่ต้องทำอะไรลุกขึ้นมาด่าพี่น้องตัวเองแหละ นะไม่รู้ว่าจะประจานกันไปถึงไหนนะด้วยอิทธิฤทธิ์ของผลบาปผลกรรมอย่างที่พ่อตัวเองเป็นลักระฆังทองเนี่ยมันทำให้ชีวิตของลูกๆทุกคนเนี่ยต้องประสบปัญหาไม่ชื่อเสียงที่มันทางด้านลบเนี่ยก็มาทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันด่ากันไปด่ากันมาด่ากันทั้งครอบครัวเนี่ยแม้แต่แม่ตัวเองก็ไม่เว้นพ่อตัวเองก็เว้นด่า
เออ
ชนิดที่ว่าด่าทุกวันด่าจนสังคมเอือมระอาทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดด่ากัน
ของเจเจ เจไม่ซื้อมาล่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นบาปเคราะห์ของผลพวงจากการขโมยระฆังทอง
เอาไปแค่นี้เนี่ยไป
พอมาถึงลูกคนที่สี่นี่ตัวเด็ดเลยตัวเด็ดเลย
นะฮะ เอาพักก่อน พักก่อน
ลูกคนที่สี่นี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะเป็นผู้ชาย
พักก่อน พักก่อนไปก่อนมา
เป็นผู้ชายตัวเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม
ชอบอยู่ตามเรือกสวนไร่นาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มี บริวารเป็น วัวบ้างอะไรเงี้ยไก่บ้างอะไรเงี้ย มี รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ ตั้งชื่อเป็นเท้านู่นเท้านี่บ้างอะไรเงี้ยประดิษฐานอยู่ใกล้ๆบ้าน คนนี้ตัวเด็ดเลยนะฮะผลของการที่พ่อตัวเองไปขโมยระฆังทองเนี่ยทำให้ชื่อเสียงกระจอนกระจายไกลมา ลูกชายคนที่สี่ ตอนนี้ก็ชื่อเสียงก็โด่งดังมากนะโด่งดังในทางที่ลบเหมือนกันนะฮะพอโดนคนด่าทุกวันไม่เว้นแต่ละวันนะฮะเปิดไลฟ์ขึ้นมาเมื่อไหร่โดนด่าเมื่อนั้นนะฮะ
แบ่งให้น้องวันนี้แบ่งน้อง แบ่งให้น้องอย่าไปห่วงน้องแบ่งน้อง
แล้วก็ไปด่าคนอื่นก็ด้วยด่าไปด่ามาด่าพี่ตัวเองนะลากพ่อแม่ให้มาโดนด่าด้วยก็มีทำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรนะฮะไม่รู้เป็นบาปกรรมอะไรนักหนาก็อาจจะเป็นบาปกรรมมาจากการไปขโมยระฆังนั่นแหละ ระฆังมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความกังวานในชื่อเสียง
เออ
แต่พอตัวเองไปลักระฆังเนี่ยชื่อเสียงเลยเป็นชื่อเสียงในทางด้านลบ สืบทอดมาหาลูกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่นะ
ก็อันนี้เอาหลังลูกเอาหลัง
ซึ่ง สี่คนแรกเนี่ยนะเป็นสี่คนที่
อันนี้สิครับชัดเจนนะครับสิครับนะ
สังคมเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ผมมโนเอง
โอ
แต่ละคนมีสภาพนี่ไม่ต่างกันเลยนะความย่อยยับความที่ว่าออกมาแสดงโลดแล่นอยู่บน
โอเคสิครับ
สื่อสารมวลชนและโดนด่า <coughs> ซึ่ง ส่วนลูกสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนที่จะต้องมานั่งรับรู้รับทราบถึง